ลุงน้อยมาแล้ว
ไม่เผ็ด
ลุงน้อยกินอะไร
กินกุ้งไง
สวัสดีครับผมบาส BBmemory นะครับวันนี้เราจะมาทำกุ้งแก้วลาวาไข่กุ้งราดน้ำปลาร้าคักๆมีคนถามเข้ามาเยอะมากนะฮะหลังจากที่ทำคลิปปลาแซลมอนราดน้ำปลาร้าบอกว่าเฮียทำน้ำปลาร้ายังไงปรุงน้ำปลาร้ายังไงวันนี้คลิปนี้มีคำตอบครับผมกระทะอยู่นี่เดี๋ยวจะมาปรุงน้ำปลาร้าให้ดูว่าเขาทำยังไงไปครับส่วนผสมมีไม่เยอะนะมีพริกมีมะนาวมีกระเทียมแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับผมแล้วก็ใช้น้ำปลาร้านี้นะฮะไม่รู้ดิอันนี้อร่อยนะเฮียชอบอ่ะเดี๋ยวเรามาปรุงกันนะฮะเริ่มจากตั้งเตาให้ร้อนก่อนเลยนี่ เทน้ำปลาร้าลงไป ว้าวร้อยเหาะร้อยเหาะนี่ครับหลังจากเทน้ำปลาร้าลงไปเทน้ำเปล่าตามไปฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับนะแล้วเคี่ยวให้เข้ากันเคี่ยวไปเรื่อยๆใช้น้ำตาลปี๊บนะสำหรับเฮียนะถ้าเป็นน้ำตาลทรายเฮียว่าไม่อร่อยจนมันละลายเข้ากันหลังจากนั้นบีบมะนาวลงไปฮะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวชอบหวานก็ใส่หวานไป น้ำลายแตกแล้วอะหลังจากนั้นใส่กระเทียมลงไปเลยฮะ พริก เทลงไปครับผมชอบเผ็ดทำเผ็ดเลยฮะ เป็นยังไงเป็นยังไงหน้าตาน้ำปลาร้าของเราไม่ยากใช่ไหมง่ายๆบอกเลยว่าง่ายมากอยู่ที่รสลิ้นของเราอะเราชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นเรียบร้อยครับผมเป็นยังไงไม่ยากเลยน้ำปลาร้าของเราได้เรียบร้อย ทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนนะอย่าให้มันร้อนนะถ้าร้อนเดี๋ยวกุ้งสุกราดลงไป อือหือ เละเทะหมดลุงน้อยกินไหม กินไหมลุงน้อยอยู่นี่หลายคนเรียกหาลุงน้อยเยอะกุ้งแก้วลาวาไข่กุ้งราดน้ำปลาร้าคักๆไม่ไหวแล้วอ่ะอยากกินไม่ต้องไปซื้อที่ไหนครับผมทำเองช่วงนี้เฮียทำเองอยู่บ้านกักตัวไม่ไหวแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันเลยครับผมนี่ลาวาไข่กุ้งด้วยโอ้โหไข่กุ้งเป็นเม็ดๆนี่ครับ อือหือ เฮ้ยแซ่บเวอร์อ่ะต้องซดน้ำอ่ะ โอ้โหน้ำปลาร้าสุดๆบอกเลยว่าสุดๆต่อกันเลยครับ แซ่บมาก อือหือ รสชาติมันแบบว่าหอมน้ำปลาร้าออกหวานๆนิดนึงเปรี้ยวๆแล้วก็มีรสชาติของพริกและกระเทียมฮะเฮียว่าต้องอย่างนี้ว่ะ นี่อย่างนี้เลย ชัวร์มากไป อือหือ หือ สุด เรามีไข่กุ้งด้วยจัดไป อื้อหือกุ้งกรอบเด้งมากกุ้งมันสดอ่ะบวกกับน้ำปลาร้านะคากมากวันนี้ อื้อหืออร่อยมาก ที่สุดแล้ววันนี้ความอร่อยขนาดนี้เตรียมซดเลยดีกว่าไป อื้อหือ อื้อหือกระเทียมอร่อยนี่เลยล้างมือเรียบร้อยแล้วนะฮะ กระเทียมฮะ อื้อหือวนไปครับวนไปลากไปลากเข้ามาขึ้นมานี่หยดหยดอย่างนี้เลยโหร้อนมากวันนี้ร้อนมากเลยพอออกมาข้างนอกแต่รู้สึกมันบรรยากาศดีเวลาถ่ายข้างนอกไปครับ อืม อืมอยากให้ทุกคนได้ชิมเลยนะปลาร้าแบบ โอเคอร่อยไหมอร่อยนะ อือหือ ต้องเอาผักจุ่มด้วยไป อือหือแล้วไข่กุ้งกรึบกรับกรึบกรับ ไข่กุ้งน้ำปลาร้า หืมโคตรอร่อยเลยอะเติมกระเทียมหน่อย อยากกินอะไรต้องได้กินนะครับผม มีคนถามเข้ามาเยอะมากบอกแล้วเฮียทำน้ำปลาร้าราดยังไงวันนี้มีสูตรให้ดูเรียบร้อยแล้วไม่ยากเลยที่สำคัญขอให้ใช้น้ำตาลปี๊บนะใช้น้ำตาลทรายเฮียว่ามันไม่หอมถ้าใช้น้ำตาลปี๊บนะโอ้โหหอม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  ขอสองตัวเลยครับผมตัวเดียวไม่ไหวชอบซดอะชอบซดน้ำมันอะ ชัวร์มากไป หืม หอมน้ำปลาร้ามาก เมนูนี้เอาไปเลย เก้าจุดเก้า ยังไม่ถึงสิบต้องแซลมอนอ่ะสิบแน่นอนเพราะเฮียชอบกินแซลมอนมากกว่ากุ้งหืมกระเทียมมองหากระเทียมฮะ หืม ดูตัวกุ้งมีไข่กุ้งด้วย นี่ฮะ น้ำปลาร้ากระเทียม วิธีกินให้อร่อยเอาผักวางไว้เงี้ย เอากุ้งวางไว้ถอดหางออกฮะกุ้งวางไว้ราดน้ำปลาร้าคักๆไป โอ้โหจะหล่นราดน้ำปลาร้าคักไปชัวร์มากไป ขอบคุณเนี่ยฮะ มีความสุขมากเลยเวลากินปลาร้าเฮียชอบกลิ่นของปลาร้าแล้วก็รสชาติของมัน คลิปนี้ไม่ตลกเลยคลิปนี้กินจริงจังเลย ว้าว ใครอยากให้เฮียทำอะไรราดน้ำปลาร้าอีกนะลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวเฮียจะมาทำให้ดู วิทมานี่ น้ำปลาร้าเขาหอมจริงกลิ่นมาดามหอมชื่นใจอ่ะ ไข่กุ้งเรียงรายไป ตัวเดียวไม่พอขอสอง เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
เป็นอะไร
กุ้งคำน้ำปลาร้าคำนี่ให้ลุงน้อยมาหน่อยไหมโอ้ไม่เจอนาน <laughs> ต้อนรับลุงน้อยเลยครับนี่มาแล้ว
สวัสดีเพื่อนเพื่อน
มาถึงก็นี่เลย
ติดโกดิก
ติดอะไรนะ
โกดิก
คืออะไรโกลเด้น
โกเด้นอะไร
คืออะไรโกลเด้น
ไอ้ที่เขากักตัวกันเนี่ย
โควิดโควิด
เออ
ติดโกดิก
เรียกโกดิก
โควิดลุงน้อยเรียกโกดิกเป็นงานฝาแฝดเขาบอกหน้าเราเหมือนกันถ้าเฮียแก่ก็แบบนี้ใช่ไหม ลุงน้อยชิมบัสทำเอง
เพื่อนจ๋ามาแล้ว
อ่าเพื่อนจ๋า
เพื่อนจ๋า
ลุงน้อยมาแล้ว เป็นไง
ต้องเผ็ดอีก
ต้องเผ็ดอีกใช่ไหมแสดงว่าลุงน้อยกินเผ็ดกินผักด้วยลุงน้อย
ไม่เผ็ด
ฮะ
ไม่เผ็ด
ลุงน้อยกินอะไร
กินกุ้งไงกุ้งไง
ไม่น่าถามต้องให้เผ็ดกว่านี้ใช่ไหม
ให้ร้อนหูออกไปไฟแลบแผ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 ลบเลย
อืม อือหือไหวเหรอกินเผ็ดขนาดนั้นอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเอ้ยมาเด้อมาเด้อล่ะ
อ่ามามา
<laughs> หายไปนาน
หายไปไหนบอกด้วยเพื่อนหาเต็มไปหมดแล้วเนี่ย
เหรอ
อืมถามทุกวันอะ
เรียนต่อเรียนต่อ ไปเรียนต่อ
ไปเรียนต่อ
สอบเข้าครูแล้ว
สาขาอะไร
ภาษาไทย
อืม
ภาษาไทยคิดถึงทุกคนน่ะ
คิดถึงไหมทุกคนก็คิดถึงลุงน้อยหมดลุงน้อยหายลุงน้อยหาย
ไม่หายเดี๋ยวจะกลับมาแล้ว
ตรงนี้แกแบบงานเยอะธุรกิจรัดตัว
ไม่หยุดเลย
ไม่ได้หยุดเลยเหรอ
นอน
นอนไม่ได้หยุด <laughs> แหมมุกแกนี่โบ๊ะบ้าจริง
ต้องเอาพริกตำมันกระเทียมราดลงไป
อืม
ให้มันจืดให้มันจืด
หายไปนานเลยลุงน้อยอ่ะ
ต่างคนต่างไปแล้วเพื่อนเพื่อนเนอะช่วงนี้ รอห้าพันก็ไม่ได้ปีหน้าค่อยเอา
มีคนถามลุงน้อยอายุเท่าไหร่
สามสี่หรือสามสอง
สามสิบสี่อีกสามสิบสี่นี่ใกล้แล้วนะ
บอกไปก็ไม่เชื่อหรอกเพื่อน
เอาจริงๆบัสบัสก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
เพื่อนเพื่อนจะไม่เชื่อดิ
เท่าไหร่
อยากจะบอกเลย
ไม่ถามนะ
ปลายปีก็ได้เบี้ยยังชีพแล้ว
จริงปะเนี่ยหกสิบแล้วเหรอดูหน้าดิ
เบี้ยยังชีพประมาณหกหมื่นใช่ป่ะ
เฮ้ยโอ้โห อย่างนี้เฮียรีบแก่ดีกว่าเบี้ยยังชีพหกหมื่นลุงน้อยกลับมาแล้วทุกคนแกอยู่ที่นี่แล้ว
วนอยู่ตรงนี้วนแต่ไม่กล้าเข้ามา
ทำไมอ่ะ
ไม่มีใครเรียกไม่มีใครเรียก
นี่
ต้องตำพริกโรยลงไปให้แดงเป็นทะเล
อย่างนั้นเลยเหรอ
จืดจืด
จืดๆนี่คืออะไรเนี่ยคือความเผ็ดหรืออะไรเนี่ย
เออให้มัน
อือหืออร่อย อือหือ อืม
นี่ไงเจอแล้ว
เจออะไร
นี่ไง
ลุงน้อยชอบกินพริกแบบเป็นเม็ดเป็นเม็ดอ่ะ ไป อือหือเผ็ดไหม แสดงว่าลุงน้อยกินเผ็ดมากเลยเนี่ย อือหือใช่เหรอ
ขึ้นเลย สองเม็ดขึ้นเลย
อืม
เพื่อนเพื่อนเอ้ยมาเด้อมาเด้อมา
มาเดอลา อืม อือหือสำหรับเฮียก็แซ่บแล้วแค่นี้แต่สำหรับลุงน้อยมันไม่พอ
ตอนนี้สุขสบายมากเพื่อนเพื่อนเอ้ย อยู่วัดสบาย
เฮ้ย โอเคเดี๋ยวนี้ลุงน้อยไปแล้วนะฮะจะไปไหนนะ
นกน้อยโผบิน
น้องน้อยโผบิน
เพื่อนๆเขาดีก็เราก็ต้องดีด้วยนะ
ใช่คิดถึงลุงน้อยทุกคนน่ะ
ถ้าเจอกันจะแจกตังค์ทุกคนเลย
เฮ้ยคนละพัน
สิบบาทสิบบาท
สิบบาท โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับผมไปทำตามกันได้นะฮะน้ำปลาร้าคักๆเนี่ยมีวิธีให้ดูแล้วสำหรับวันนี้
ราตรีสวัสดิ์
ลาตรีสวัสดิ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เจริญพร
<laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย กุ้ง ต้องเผ็ดกว่านี้นะ